นี่คือการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของ Ibrahim Richmond จากศิษยาภิบาลผู้มีผู้ติดตามนับแสน สู่ผู้ศรัทธาในแสงสว่างแห่งอิสลาม เมื่อฮิดายะห์มาเยือนเขาในรูปแบบของความฝัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป Ibrahim Richmond เป็นชาวแอฟริกาใต้ โดยเขาเติบโตและรับใช้เป็นศิษยาภิบาลในแคว้นควาซูลูนาตาลทางภาคตะวันออกของแอฟริกาใต้ เขาดำรงตำแหน่งเป็นศิษยาภิบาลมาเป็นเวลากว่า 15 ปี เขาเป็นผู้นำของคริสตจักรโครินเทียนแห่งแอฟริกาใต้ ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนทั่วประเทศ โดยเฉพาะคนในควาซูลูนาตาล เมืองเดอร์เบิลและบริเวณใกล้เคียง ครอบครัวของเขาอาศัยใกล้กับโบสถ์ที่เขานอนพัก เขาโตมาและใช้ชีวิตประจำวันในชุมชนแห่งนั้น ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติจนกระทั่งวันหนึ่ง เขาฝัน ในคืนนั้นเขานอนหลับอยู่ในห้องเล็กๆ ภายในโบสถ์ของเขาเอง ขณะที่กำลังหลับ เขาได้ยินเสียงลึกลับกล่าวขึ้นว่า จงบอกบรรดาสมาชิกในชุมชนของเจ้าทั้งหลาย ให้สวมเสื้อขาวกูตา อิบราฮิมมึงงงและสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาคิดกับตัวเองในฝันว่า กูตา เสื้อแบบชาวมุสลิมเหรอ ทำไมต้องเป็นมุสลิม นี่มันหมายความว่าอย่างไร แม้จะพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงแค่ความฝัน แล้วก็พยายามลืมมันไป แต่เสียงนั้นกลับมาซ้ำอีกครั้ง และอีกครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้าย กลายเป็นคำสั่งที่หนักแน่นชัดเจน จงบอกบรรดาสมาชิกในชุมชนตอนนี้เลย รุ่งเช้าวันถัดมา เขาตื่นขึ้นมาอย่างไม่สบายใจ ความฝันนั้นตามหลอกหลอนเขาตลอดทั้งวัน ในที่สุดเขาตัดสินใจทำตามเสียงนั้น เขาเดินไปหาสมาชิกในชุมชนของเขา จะบอกความจริงกับพวกเขาว่าเขามีเรื่องบางอย่างจะบอก แม้พวกคุณจะไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ทุกอย่างกลับง่ายดายเกินคาด อัลลอฮ์ทรงเปิดทางให้เขาอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ทรงทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น เสียงของเขาได้รับการตอบรับทันทีจากชุมชน โดยไม่มีคำปฏิเสธ ไม่มีข้อโต้แย้ง หัวใจของผู้คนเปิดรับความจริงอย่างพร้อมเพรียง เวลาผ่านไปประมาณ 3 เดือนหลังจากนั้น พวกเขาทั้งหมดกลับมารวมตัวกันที่โบสถ์อีกครั้ง อิบราฮิมเล่าว่าสิ่งที่เขาได้พบทำให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความปลื้มปีติ ผู้คนยังคงยืนอยู่ข้างเขา สนับสนุนสิ่งที่เขานำเสนอ ทุกคนสวมกูตาสีขาว เครื่องแต่งกายที่เปี่ยมด้วยความหมายแห่งความบริสุทธิ์และการเริ่มต้นใหม่ อิบราฮิมเล่าว่าความฝันของเขาเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเขาเห็นพี่น้องมุสลิมกลุ่มหนึ่ง เดินเข้ามาในโบสถ์ของเขา โดยไม่มีใครเชิญ เขารู้ทันทีว่าความฝันของเขากำลังกลายจะเป็นจริง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการนัดหมายจากฟากฟ้า เป็นสัญญาณแรกแห่งการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นของกลับบ้าน สู่แสงสว่างของอิสลาม เขาย้อนนึกถึงสิ่งที่พี่ชายของเขามูซา ซึ่งเปลี่ยนไปนับถืออิสลามแล้วก่อนหน้านั้น และพ่อของเขาเคยบอกว่า แม้เขาจะเคยเดินผิดทาง แต่เส้นทางนั้นก็นำเขากลับสู่บ้าน บ้านของอิสลาม พี่ชายของเขามูซาเคยพูดว่าถึงเวลาแล้วหาทางกลับบ้านเถอะ ในที่สุดอิบราฮิมได้ประกาศรับอิสลามในโบสถ์ของตนเอง ในเดือนเมษายน 2023 พร้อมผู้ติดตามของเขาจำนวนมาก ก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามตามเขาไปด้วย พวกเขาร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณศรัทธาชาฮาดะห์ด้วยเสียงอันหนักแน่นไปพร้อมกับเขา เสียงนับพันรวมเป็นหนึ่งเดียวดังกึกก้องกระหึ่มไปทั่วทั้งโบสถ์อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมูฮัมหมัดคือศาสนทูตของพระองค์ เสียงแห่งศรัทธานั้นหนักแน่นชัดเจน พร้อมเพรียงกันราวกับเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงแห่งหัวใจที่ตื่นขึ้น เสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ จากหลายพันเสียงกลายเป็นเสียงเดียว เสียงของอิสลาม เสียงที่ผลักดันให้ Ibrahim เดินหน้าต่อไปบนเส้นทางใหม่แห่งฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ทรงประทาน การนำทางจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตา Ibrahim กล่าวเสริมอีกว่าเมื่อ 3 เดือนก่อน เขาเคยเจอเด็กคนหนึ่งในโบสถ์และวันนี้เด็กคนนั้นคือหนึ่งในคนที่ร่วมกล่าวชาฮาดะห์กับเขา เด็กคนนั้นเชื่อในสิ่งเดียวกันกับเขา ต่อมาหลังจากที่เขากล่าวชาฮาดะห์ได้เพียง 3 เดือน Ibrahim Richmond ก็ได้รับเกียรติสูงสุด ด้วยการได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีฮัจญ์ในฐานะแขกของพระเจ้าซาลมานบินอับดุลลาห์อัสซาอูดผ่านโครงการฮัจญ์กษัตริย์ที่จัดโดยอับดุลลาห์บินมัตเลชอัลมุตลิชผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการบริหารของผู้ปกครองสองนครอันประเสริฐ Ibrahim เล่าว่าเขารู้สึกขอบคุณพระเจ้าอย่างสุดซึ้ง เพราะทั้งหมดนี้มาจากพระองค์ ไม่ใช่เพราะตัวเขาเอง เขาเป็นเพียงผู้รับใช้ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งนั้นก็จบเพียงเท่านั้นสำหรับเขา ตอนนี้นี่คือความจริงทั้งหมด ไม่ว่าในชีวิตจะเจออะไร แม้แต่ความตาย เขาก็จะก้าวเดินไปตามทางนี้ต่อไป ไม่ว่าใครจะเกลียดหรือคัดค้านเขา และตั้งแต่วันที่เขากล่าวชาฮาดะห์นั่นเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขา ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากนั้น เขารู้สึกแน่วแน่ในความเชื่อ และพร้อมเดินตามเส้นทางของอิสลามอย่างเต็มใจและมั่นใจ ทุกอย่างในตัวเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเยือนมักกะ เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความรักจากผู้คนในซาอุดิอาระเบีย ประเทศนี้สวยงามมาก แม้อากาศจะร้อนจัด แต่เขากลับไม่รู้สึกร้อนเลยด้วยซ้ำ Ibrahim ได้ถ่ายทอดความรู้สึกลึกซึ้ง เมื่อได้เดินทางไปถึงภูเขานูร ภูเขาแห่งแสง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยอยู่เพียงลำพัง และเริ่มต้นภารกิจที่เปลี่ยนโลก เขาเล่าว่าตนรู้สึกถึงแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้า อยากเดินตามรอยเท้าท่านศาสดา เพื่อให้ผู้คนอีกมากมายในแอฟริกาใต้ ได้เห็นแสงสว่างแห่งอิสลามเช่นเดียวกับเขา เขากล่าวว่าตนคือคนแรกในครอบครัวที่ได้สัมผัสแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และจากจุดเล็กๆ บนยอดเขานั้น เขารู้สึกว่าแสงแห่งอิสลามได้เริ่มส่องสว่างไปทั่วโลก เขาเชื่อว่าอัลลอฮ์คือแสงสว่างทั้งในหัวใจของเขาและของมนุษยชาติ เขาขอดุอาให้แสงของพระองค์ส่องไปทั่วทุกมุมโลก และทรงให้อภัยด้วยเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุด เขาอธิบายถึงความรู้สึกว่าเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ได้กลับมาเป็นเด็กในครอบครัวแห่งอิสลาม และได้กลับเข้าสู่ความรัก ความเมตตา และการนำทางของอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เขาฝาก ข้อความถึงคนที่
Even where I come from, the heat.
บ้านว่าหนทางที่แท้จริงคือแสงสว่างแห่งอัลลอฮ์และเราทุกคนต้องเดินตามรอยเท้าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมเพื่อพบกับความสว่างนี้อย่างแท้จริง โดยไม่มีทางอื่นใดที่จะพาไปสู่ความจริงได้นอกจากหนทางนี้ ข้อความสุดท้าย Ibrahim Richmond แสดงความซาบซึ้งใจอย่างลึกซึ้งต่อโอกาสที่เขาได้รับในการเดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์เขาขอบคุณอัลลอฮ์กษัตริย์แห่งซาอุดีอาระเบีย มกุฎราชกุมาร ประชาชนชาวซาอุ และพี่น้องมุสลิมทั่วโลกสำหรับความรักและการต้อนรับ เขาขอดุอาคำอธิษฐาน ให้ชาวแอฟริกาใต้ได้รับการนำทางเข้าสู่แสงสว่างแห่งอิสลาม และให้ได้รู้จักศาสนาอิสลามอย่างแท้จริง เรื่องราวของ Ibrahim Richmond คือบทพิสูจน์แห่งการนำทางจากอัลลอฮ์ที่ไม่มีสิ่งใดขัดขวางได้ จากศิษยาภิบาลผู้เคยสับสน กลับกลายเป็นผู้ศรัทธาผู้แน่วแน่ในอิสลาม เสียงแห่งความจริงที่เขาได้ยินในฝัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เขาไม่เพียงกลับบ้านด้วยหัวใจของผู้ศรัทธา แต่ยังพาผู้คนอีกมากมายเดินสู่แสงสว่างนั้นด้วย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชายคนหนึ่ง แต่มันคือสัญญาณแห่งความหวังสำหรับผู้แสวงหาความจริงทั่วโลก